ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องไปพูดคุยอะไรเป็นพิเศษท่านก็ทำตามหน้าที่ของท่าน ที่จริงแค่ทำงานตามหน้าที่ก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าบังเอิญว่า มีคนไปถามท่านมากท่านก็เลยพูดเยอะพูดเยอะก็เลยกระทบกันบ้างแต่ธรรมดา ถ้าต่างคนต่างพูดน้อยๆก็คงไม่มีปัญหาที่จะพูดอะไรก็พูดสิ่งที่ไม่มีเยอะ
ใบไม้กันมันบาดมันไม่เนี่ย
อืม
เออมันบาดมันไม่เนี่ย
ก็ธรรมดานะ ถ้าเป็นธรรมดาไม่มี
มาลอก
บาดมันใช่
ไม่เป็นรัฐบาลที่รัฐบาลที่ก็ได้ เรื่องดีรัฐบาลที่เป็นอะไร ผมก็เคยมีเรื่องคุยกันนะครับ ก็ธรรมดานะ <laughs> ก็ธรรมดา อย่างที่ว่าผมบังเอิญเคยบวชเคยเรียนมา ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นธรรมดา
ดูครับคุณกิติตาฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะก็เมื่อวานนี้อธิบดีกรมที่ดินจะไปสัมมนากับสปชเรื่อง
ยับยับ ยับ เออยับถึงว่า
นะ
นะ
ไปไหนแล้ว
อ่าเนี่ย
น้ำมันกระเพื่อมมองไม่เห็น
ยับ อืม
สรุปก็คือ